How To ปฏิรูปการศึกษาไทย
ผลการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจากที่เด็กได้คิดได้ทำนั้น เป็นผลการเรียนรู้เชิงประจักษ์ เป็นชิ้นงานเป็นผลงาน เป็นความรู้ที่จับต้องได้ ไม่ใช่ท่องจำมาสอบ แล้วได้คะแนน เพราะความรู้แบบนี้เราเรียกว่าความรู้ที่มีคุณค่าเลยเกรดเลยคะแนนครับ แต่บ้านเราเราชอบสอบแล้วก็ได้คะแนน ใครได้คะแนนสูงกว่าก็คนนั้นเก่ง แต่เปล่าเลย เขาไม่เคยมีผลการเรียนรู้เชิงประจักษ์ ไม่เคยมีผลการเรียนรู้ที่จับต้องได้ที่เป็นรูปธรรม ทั้งหมดที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นนามธรรมในห้องเรียน เพราะการวัดผลและประเมินผลแบบนี้มันล้าสมัยแล้วครับ ประเทศที่พัฒนาแล้วก็จะเริ่มหนีจากการสอบออกไป จะวัดและประเมินผลการเรียนรู้เชิงประจักษ์ ผลที่เด็กคิดได้เองจริง ๆ เด็กทำได้เองจริง ๆ เด็กสามารถแก้ปัญหาพัฒนาจนหักมุมออกไป กลายเป็นนวัตกรรมขึ้นมา ในสังคมแห่งการเรียนรู้นั้นเนี่ย แน่นอนครับ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำและเราเชื่อว่าเด็กทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ แล้วทำอย่างไรจึงจะให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการที่ดี ในการพัฒนาศักยภาพของเขาให้เต็มศักยภาพ ในรัฐธรรมนูญก็พูดถึงในเรื่องนี้เหมือนกัน จะต้องพัฒนากระบวนการเรียนรู้เนี่ยให้สอดคล้องกับความถนัดที่แตกต่างของผู้เรียนในแต่ละคน เพื่อพัฒนาให้เต็มศักยภาพเพราะถ้าเด็กทุกคนสามารถได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการ และพัฒนาเต็มศักยภาพ เราจึงจะบอกว่าโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนที่เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้